หมอจะเอาอะไรมาโค้งให้นี่แหละ
แล้วนั่น
ชื่อ
ชื่อ แพทย์หญิงสมหญิงวงศรีทา สมหญิงวงศรีทา อายุ84 ปี หวัดเนี่ย
พรุ่งนี้ก็ได้ออกเขาบอก
นะ ออกไปนอนอยู่บ้านนะ
พรุ่งนี้ก็ออกได้แล้วเขาบอก
อย่าเพิ่งนั่นนะอย่าเพิ่งเข้าสวนนะ เดี๋ยวแบบเย็บ
มันทำไม่ได้ง่ายๆหรอก
เนี่ยว่าตอนนั้นตอนเอนี่นิด้ามันหมุนเนี่ย
ทำได้
หมุนยกเตียงขึ้นยกเตียงลงตอนเอผ่า นิด้าหมุนเล่น
ยายหิวข้าวมากเปล่า
อยู่ตะวันนี่ เขาก็ไม่ให้กินก็ให้กินแต่นม
อืม
กินอะไรยังอะเนี่ย
ยังกินนมแล้ว
เขาจะให้กินวันนี้ใช่ไหมข้าวอ่ะ
วันนี้แหละว่าจะให้กินตอนค่ำหรือตอนไหนรู้นี่
ดีใจดีใจ อืม
ตอนค่ำหรือเที่ยงก็ไม่รู้นะเขาเร็วๆหรอก
นะ
เขาไม่
แล้วตอนก่อนผ่ายายปวดมากไหม
ข้าวต้มแล้วนะกินข้าวต้ม
ฮะ
ยายปวดมากเปล่า
ตอนอยู่บ้านที่วันปวดนะ
อืม
ปวดจนไข่เลย
ปวดปวดยังไงบ้าง
จนไข่พร้อมเลย ปวด ปวดซีกนี่แหละซีกมัน
อืม
ซีกก็เป็นไข่
ไม่ได้กินเม็ดมะเขือใช่ไหม
อืม ที่นี่ก็พอ ปวดร้ายก็เลยเอายาพารามากิน หายกันที่ทิ้ง เขาก็เลยเอาไปโรงพยาบาลอีกนะ
อืม
ยายว่าจะไม่ไปหรอกหายปวดแล้ว เอาไปก็เลยหมอกระจกกระแทกคนนั้นกระแทกคนนี้กระแทก เลยผ่าในกลางคืน
ยายอย่าหัวเราะแรงเดี๋ยวเจ็บ
อักเสบย้อนเขากระแทกอะ
เลยผ่าในกลางคืนนั่นเลย
อืม
เข้าไปผ่าจักเข้าทำไง ยายไม่รู้เรื่องเลย
วางยาสลบเหรอ
ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาเขาผ่าแล้วเนาะ
ไม่รู้นะว่าเขาไม่ผ่าไม่รู้
ไม่รู้ว่าเขาเอา ยาสลบใส่ให้ตอนไหน จัก
นี่วะมองไฟมองไฟเห็นได้มองไฟไหม
ได้มอง
มองแป๊บนึงแล้วก็หลับ
ก็เลยไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาผ่านานเท่าไหร่
อืม